ไม่แต่แหลก แหลกฝน <chuckles>
รายละเอียดเยอะรายละเอียดเยอะ
เริ่มไม่ไหว อันนี้บอสปะเนี่ย
เออ
ไอ้ที่มันนั่งไอ้นี่เราแน่เลยตอนไขกุญแจ
อืม ภาพเริ่มสวย
อ่า
เฮ้ย
เริ่มแหลกแล้วเริ่มแหลกแล้ว
ไปแล้ว
frame rate เริ่มตก
ว่าโผล่ไหนเนี่ย
เอามาโผล่อีกฝั่งเลยเหรอ <chuckles> เออดี เฮ้ย ตีตูดมันโอ้ <coughs>
มันมีเซนส์
reflex มันไวกว่า
<laughs> มันมีเซนส์
เราต้องยิงหรือเปล่า
จะยิงทำไม
อ๋อนี่เขียน ต้องคอยมองแบบยิงไปแล้วด้วย <chuckles> น่าปล่อยให้มันลื่นไปชน
มันจะมากินไงมันจะโดดมากิน
อ๋อโอเค
ไหนตัวนั้นอ่ะ
เอากินจนนอนตายนะ
อืม
เอาถึงประมาณไหนอะ
ลงมาได้แหละ แล้วก็เรียก
ยิงรอ
ไอ้ ไอ้ ไอ้ใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้หนึ่งหูตึง
อย่าไปหน่อย
เดี๋ยวให้ใกล้
โอ้ frame rate กรอบอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเพิ่งไล่ frame rate ตก
ไปกัน
ไปได้เลยเหรอ
ให้
มุดมุดมุด โหเพียบเลยนะ
โอ้
เหมือนบนเรือเลยอะ
มันกินอยู่มันกินอยู่
ไอ้ลูกไอ้ลูกกวาดนี่ไม่ได้เอาให้เด็กนี่หว่า
เออ ไอ้พวกตะกากิน แล้วมันอย่าบอกแล้วเด็กไปทำ
เออเอาเด็กไปทำลูกกวาดให้พวกนี้กิน Oh my god
ไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมีเด็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยธนูไม่ขังไม่ออก
รอไว้รอไว้รอไว้
สองตัวเลยนะสองตัวนะ
เฮ้ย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 
เผยยิงสองตัว
ไกลวนไกลเฮ้ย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 
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยมันย่อทำไมอ่ะมันย่อทำไม
เฮ้ย อีกตัวหน่อยอีกตัว
ใกล้ไปเปล่า
5 minutes later.
ฉีกไปนู่นฉีกไปนู่น เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยทำไม่หมด ทำไม่หมด ทำไม่หมด
One eternity later.
เอาเลย ฉีกไปฉีกไป
เออ
โอเค ยิงแล้วได้อีกตัว รอมา เฮ้ยมันอ๋อนึกว่าพุ่ง
พวกเรา
อ่า
easy ว่ะ ไม่ใช่ตัวอ้วนมานะ
แล้วมันตีเพื่อนกันเองมันตีเพื่อนกันเอง
มันบูลลี่
อันนี้อีกแล้ว อุ้ยตั๋วฟรีตั๋วฟรี
ฮะ
อะไรอะ
คืออะไรนี่
มัด หนูน้อยตกน้ำเหรอ เอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิ ขอสักที
มันตกน้
ขอสักทาง ทีวะขอสักทีเถอะ
ำป่าโดนด้วย
เฮ้ย โถเฮ้ยไม่ได้ตกน้ำนี่จมน้ำนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เหมือนน้ำมันไอ้นี่จัง
อ้าว
เอ้า
โตมาโตมา
ตัวนี้มีอะไรโอ้ย อ่ะตกแรงนิดนึงนะ
เหรอ
เออ
เออ เอ้าโอ้โห เลยมานี่
ฟาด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 
เลยป้าย ควงกระบี่ขี่กระบองอ่ะ น่าจะไม่ใช่นะ
ให้เราฟาดอย่างนี้
น่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า <chuckles>
โหเรามีแรงเยอะขนาดนี้เลย
อืม
ไม่ใช่
ดันไปนู่น
หรือว่าดันดัน
<chuckles> ไปสิ ดันอีกดันอีก <chuckles> อย่าไป
หรือว่าฉันไปก่อน
<chuckles>
เฮ้ยโอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
รอก่อน อุ้ย
เต็มเลย ก็คือยิงเสร็จคือให้ฉันไปก่อนให้ฉันไปก่อนก็ยิงสามตัวโอ้ยคมคม
โอ้โห โอ้
นะให้ฉันไปก่อนฉันยิงตัวสามตัวแล้วฉันจะวิ่งไปตรงกลาง
เอ๊ะ
รู้จักตัวแรก
ยังมุดไม่ได้
เราย่อไปปะ ย่อได้เออ
อ๋อดีละ อย่าสู้เลย
stealth วิธี stealth
เรา เราอย่าสู้เลย
เต็มเลยนะ
คนนั้นอะไรอะม้าหมุนนะ
เต็มเลยนะ
หมุนโอ้โห ไม่ไหวนะเนี่ย
ไม่ไหว ดูแม่งนอนท่าสวยสุดเลยอุ้ย
อา
น่าจริงเลย
<chuckles>
เหมือนเขี้ยวจริงๆเหมือนเขี้ยวอยากฟัด โอเคเรายังไม่เจอวอสเลยนะ
อืม
มันจะโผล่มาตอนไหน อย่าให้กูรู้นะ รู้ในห้องนี้แหละ
ใช่เฮ้ยประตูหมา
ในบ้านหลังนี้แหละ
โอ้โฮ
เจอแน่
เปิดเพลง
เปิดเจอละเปิดแล้วเจอแน่ เจอลั่นเลยบอกเลย
ใจรั่น ปรับขึ้นความถี่ ฮะ ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่ ลองหยุดหยุดหยุดสักครั้งหนึ่ง เอาให้สุดเอาให้สุด เอาไป ว่า
อุ๊ยอ้าว <chuckles> นี่
ไม่มีอะไรหรอ
เออ
บอกทำไมนะ
ให้เล่นเฉยๆโอ้โฮเอาอีกแล้วฟิว ฟิวจะขาด
ผ่านจะฟิล
มีเชือกให้ปีน โอ๊ยกระโดดสิ ก็ อย่าบอกนะต้องไปหอคอยนู้นน่ะ
อาจจะใช่ ไปสิ
นี่ไง ไปยังไงอะ
แล้วสรุปในเรื่องมันคือยังไงวะ
ไม่รู้ยังไม่เก็ต เราไปหลายสถานที่มากตอนเนี้ย
เริ่มงงๆนิดนึง
เราจะเอายังไง โอ้สวย
โอ้เดี๋ยวนะฉันแม่น มันจะมีประตูหมาหรือเปล่า
ต้องโยน ต้องโยนมา
อ๋อต้องโยน
รอรับ
เราเสียแล้วโตสมองโตเล่นเกมนี้
ครับ อา
ไปไหนต่อ อ้าว
นั่นน่ะสิ ปีนเชือก ไปที่เดิม
อ๋อหรือว่าไอ้นี่ทำงานแล้วไงไอ้นี่ทำงานแล้ว
ทำไม อ๋อเอยเครื่อง Let's go
เนี่ย เสียงมาแล้ว
แล้วเราจะใช้ทำอะไรล่อมันเหรอ
มันจะต้องหาขึ้น
ประมาณ25ฟาเรนไฮต์แต่มันมีเพลงนะ ประมาณขึ้นเนี่ย อีคิด
เฮ้ย
ถอยมาถามหน่อย เฮ้ย
เอ้าเอ้ยอยู่ๆกูก็ฉลาด <laughs> อยู่ๆก็ฉลาด
ฮะ ฮะ โอ้โหห้องอย่างลับ
มา อยู่กูก็ฉลาดเฉยเลยโอ้ยขึ้นเลยขึ้นมีม
โอ้โห ห้องอย่างลับ
รับจัด ไม่คิดไม่ฝันว่ามันทำอย่างนี้ได้
มันใบ้เรานี่เองตรงโคมไฟ ให้ไฟติดใครจะไปคิดโธ่
รับจัดแล้วรับมาตรงนี้ใครจะขึ้นมาล่ะ
อืมแล้วรับตารับดา
รับ <laughs> อ้าวครับ
แง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ว
หั่นนะหั่น
โอ้โห เอาดิเอาดิ
มันจะเป็นไอ้นี่
ได้ปะ
กินไม่ได้
เฮ้ย เขียนได้เหรอ
จะเขียนไปไหน ผมเหมือนต้องลากขึ้นมา
เหมือนจะเขียนได้
โอ
เฮ้ย้
ย
โอ้ยยื้อยื้อเลย
เน่าๆเลย
ไว้เราก็คิดว่าไส้กรอกตรงนั้นอะ
ไส้อั่ว
<laughs>
เสร็จแล้ว
ยังไงต่อ
เราก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ปีนขึ้นไป แล้วเฟก
หา F4X ชึบ เฮ้ย
ไม่ perfect อันนี้ เฮ้ยคนขายตั๋ว
เฮ้ย อะไรเนี่ยติดง่ายๆอ่ะ
คนขายตั๋ว
เอยจ้ามาแล้ว ได้
คนขายตั๋วด้วย
เฮ้ยคาเมล่า ไอแมน เฮ้ย โอ้โหเอ้าเอ้า
กับดัก ไอ้มันกับดักนี่หว่า
โดนต้มแล้วโดนต้ม
กับดัก กับดักทำงาน
เราโดนต้ม
ไปไกลเลย
ไพ่นี้
หรือว่าเราต้องเอาอันนี้ไปไว้
ยิงยิงลูกโป่งหรือเปล่า
ไม่ใช่ยิงโป่งยิงไปแล้วต้องเอานี้ไว้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่น่ามีอะไร
เหยียบคนเดียวมันในนี่เลยปะ
เอาลองเหยียบ
โอเค
<laughs> มันคือสิ่งหลอกล่อ
อ๋อ มีของเล่นให้เล่นเอง หุยหุยหุย
มันคืออะไร มันคืออะไร
<laughs> โอ้โห
มันคืออะไร
แล้วเราก็ไปสักไวเลย สไลด์ไปเลย
อ๋อ สวัสดี เอ้ยมันยังไม่ไปเนี่ย
ทำไงอะ
อ๋อมันจะมีช่องอ๋อ รอตอนมันขึ้นไป เฮ้ยรอมันขึ้นไปก่อนสิเอาตอนนี้ตอนไป โอเค เราขึ้นไป
อ่า
สั้นง่ายๆ <laughs> เฮ้ยต้องทุบ
มาละไม่ได้ใช้นาน
มีบทละ
อื้อ เฮ้ย
อ๋อมีรูหนู
บอสแน่เลย
มีรูหนู
บอสบอสแน่เลยตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้วล่ะ
เฮ้ยเสียงประตูนะ
ใช่แล้ว อุ้ย
ระวังนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวังนะโล
ย่อไว้ย่อไว้ดีกว่า
บอล
ย่อไว้ดีกว่า
มันปิดตาอยู่มันมองไม่เห็นแต่มันได้ยินเสียง
เข้าไปดิ ไม่หรอก มันแค่ทำให้เรากลัว
อ๋อ
แล้วเชือกเนี่ย ฉันอยากลองอะไรบางอย่าง
<chuckles>
ไอ้ ไปฟาดเลย เราต้องงัดงัดหรอ
ฟาดเหรอไม่ใช่
ต้องงัด
งัดทางงัด
หรือดึงเชือก
ตอก
อ่ะออกไป เฮ้ยฟาดไม่โดน คิว
เฮ้ย
อ๋อส่งเสียงอ๋อ มานี่นี่มามา
โอ้โห เฮ้ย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 
โอ้ยดีได้ฉันฉลาด เฮ้ยยังไม่ก็ตกตรงนี้
ไฮ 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 เฮ้ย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 
อะไรอะไร โอเคไป
ฮัลโหล
อันนี้ยิงเป้า
ของเล่นเยอะจริงๆเลย เฮ้ยมีอีก โอ้ยิง
เฮ้ย
โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ เอาตุ๊กตาตัวนั้นน่ะ
เอ้า
อืม
ฮะ อ๋อต้องยิงนม ทำไมกูเข้าใจง่ายวะ <laughs> ฉลาด ฉลาดแล้ว
เริ่มเก่งเริ่มเก่ง
แหม นม เหมือนไม่ถูกกับนม
แหม มาทุกครั้งเอาตุ๊กตาล่ะ โถ่เอ้ย
เป็นดีแฟตเบ๊
หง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 
ห้องห้องเอ้ยต้องดึงเหรอ จูออน
ดึงสองคน ชิบ ม้าหมุน โอ้โหย
เราก็รีบลงกันแล้ว
เอ้า เอ้า
<laughs> เราก็รีบลงกันแล้ว โอเคนะเราค่อยๆนะค่อยๆ
อ่า
อย่ารีบอย่ารีบ โอเคไป
ไป
เฮ้ยฟันปลอมไหมเนี่ย
เงียบ เออ เฮ้ย ตุ๊กตาตัวสุดท้ายหรือเปล่า มันมีกี่ตัวแล้ว
ไม่รู้
เห็นปะเฮ้ย ไอ้ซิก ใช่เลยเนี่ยไอ้โคมไฟเนี่ย
เฮ้ย
ที่เราต้องคอยจุด จุดตลอดทางภาคหนึ่งใช่เลย
มาแน่
มันอยู่นี่แน่
โดไม่ไกล
รอ โดนแน่นี่นี่นี่
โอ้ไม่ไกลจากที่นี่
ไม่ มันอ้วนอีกแล้วเหรอ
อยู่ไม่ไกลจากที่นี่แน่ๆว่าแต่นี่ตี 1แล้วนะ
เออ น่าจะใกล้จบแล้วแหละ
ว่าสองตาย แค่จบแต่เรายังไม่รู้เรื่องเลยนะ
เหมือน chapter นี้อ่ะ
อ๋อ เออเกมมันนานอยู่ว่ะ แล้ว3 ชั่วโมงจบนี่คือยังไงเนี่ย
ก็คือเขาทำอะไรเขาเล่นคนเดียวไง
อ๋อ
แล้วเขาก็ตัดจากใน stream มาไง
เพราะว่าใน stream เขาเล่นเป็นกี่ชั่วโมงเนี่ย
เฮ้ยเคอิชา
ใช่เหรอ
เออ
อ๋ออ๋อยังรู้ไง
เอาไปเอาไปเอา
Easter egg หรือเปล่า
ไปเอาไปเอา เกือบตก ยิงได้ไหมยิงได้ไหมยิงให้มันแตกอะ
หยิบมาแล้วอ่ะ
หยิบได้โยนเลยโยน
หยิบมาแล้ว
โยนให้แตก ได้ achievement ไหม
เดี๋ยวให้แตก เดี๋ยวให้แตก ไม่ได้เลย น่าจะเป็นแค่ Easter egg
เพราะว่าไอซิกมันอยู่นี่แหละ มัน
เป็นแค่ Easter egg เพราะว่ามันมีพลังเพราะว่ามันมีพลังแล้วเหรอ
น่าจะ
มันแม่งร้ายกว่าเดิม
น่าจะเป็นตอนมันออกมาแล้วหรือเปล่า
อาจจะใช่
เฮ้ยเฮ้ย cutscene เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอานะ
ซีน
อ๋อตกใจเฮ้ยเดี๋ยวบอกแล้วจบ part อย่างเงี้ยเท่นะเนี่ย ขึ้นมา Come on bro
อ๋อตอนนี้จบเลยตอนจบ เนี่ยกำลังจบกำลังมัน เฮ้ยกำลังดีถ้าจบอย่างเงี้ย
เออ
แบบจบตอนไปอ่ะแล้วก็ตอนเปิดมาก็ไอ้นี่
จบ chapter อย่างสวยงาม เฮ้ย <laughs> เหมือน
มัน
มันช้า อย่าบอกนะ
รถไฟเหาะ
เออเรายังไม่ได้สู้กับบอสเลยนะอย่าบอกนะ
อาจจะได้ซื้อตอนนี้แหละ
เฮ้ย
เนี่ยกำลังนำทางไปหา
โอ้ my god
ใกล้ละใกล้ละ
เฮ้ย
โอ้